นะครับเป็นที่ต้อนรับ นะครับที่ทางคณะแม่ครัวพ่อครัว นะครับต้อนรับ
อยู่บนรถไถ
อาหารยามเช้าให้กับ
ขึ้นรถคันไหน
สายบุญทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ
มาอยู่บนรถไถนู่น
นะ ทางทิศตะวันออกศาลาการเปรียญ
จะให้ขึ้นรถคันเขียวใช่ไหม
ของวัดสามโคของเรานะครับ
ต้องถาม ถามใคร ถามแต่เอียวได้แล้วคนเดียว ยืมก่อนนะจ้ะ นี่เทค่ะเททราย ปูนก็เสร็จเรียบร้อยนะคะเสียกุ้งวังท่าช้าง หล่อหล่อมากเลยอ่ะ รถหล่อรถหล่อ โอ้ยทีมงานไหนนี่จวดจังเลย ดูเอาเองนะคะ โอ้อันนี้รถอันนั้นตัวเสียพร เท่าแก่น้องเนทมิวสิก พอ รถเลย <laughs> ฝีมือตะเอียวเสียกุ้งว่าถือมาหลุดเลย เนาะ รถเสียท็อปนะคะเสียท็อปใส่ปูนมา นี่บรรยากาศก็ ข้างหลัง นี่รถ ต้องต้องใช้วิธีทอยเอาเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นจากเสียต่อหรือเปล่าทีมงาน เอาปูนนะคะเอาปูนมาร่วม แต่ต้องทอย ทอยเอาใส่รถ ใส่รถเสียท็อปไป สวัสดีค่ะ <laughs> ต่ำเกินเข้าไม่ได้ ยังมาเรื่อยๆนะคะด้านนอกก็ นี่เราเดินเราเดินผ่านมาด้านนี้เราเลยเอาบรรยากาศด้านนี้มาให้ดูเรื่อยๆไปเข้าห้องน้ำเราจะไปเข้าห้องน้ำเราก็เลย รอรถ เอ่อรอดูว่าคันไหนจะมาเป็นคันปิดท้ายนะคะปิดท้าย ปิดท้ายงานวันนี้ใครจะเป็นพระเอก ยังไม่หมดนะคะขบวน ยังไหลมาเรื่อยๆด้านนอกเอา คันนั้นยังเอาลงไม่ได้เลยกองอยู่เลย เอฟ ซี นนค่ะพากันจับกล้องใหญ่เลยมีแต่เหล่ายูทูบเบอร์ทั้งนั้นเลยนะเนี่ยดู เยอะแยะมาก เออผู้สาวน่ะผู้สาว สาวขับ แหน่ซูมท่านเนาะ <laughs> เขาจะจัดอะไรให้ดูเนี่ยคันเนี้ย จาก โอ้ กนกวัน ขาวัสดุโอ้ย ส่งเข้าประกวด ไปละ เสียฟอร์ดเสียฟอร์ดไปละ หนุ่มฟอร์ด ดัมซิ่งดินด่วน โอ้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  ภาษาในฟิล์มอีกแล้วอ่ะ เซลหยกก็มาน่าจะไปไหนเนี่ยกลับแล้วมั้งเนี่ย กลับแล้วเหรอคะ ได้อะไรคะเนี่ย
เยอะแยะ
ดู
เตียวน้อย
มาไกลนะเนี่ยมาจากยโสด้วยเนี่ยมาเอาอันนี้กลับเนี่ย
ได้แล้วได้ลงทานแล้วเหรอ
ได้ลงทานเซลหยก
ไว้ห่างท้องมากินกล้วยอยู่
<laughs> น้องแมนโยแมนโย
เชฟกันยังได้กินขนม
แต่ขนาดเชฟก็ยังได้กินขนมปัง
นี่ว่าไปซื้อรถพ่วงจะขั้น
ของแท้อีหลีวะของแท้
จังหวะพอกันเด้อครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ
รถเขามาต้องเอารถคืน
อ๋อค่ะ
ก็มีเป็น
ดู อ่างเปาเรา เจ๊แพรบอกว่าไม่มีสับตัดเราก็บอกให้แมปแม่ว่าสันว่ามาหอดทินเหรอก็ว่าแมปเนาะ
มันบ่มีสามขาสามขา
<laughs> นั่นแน่นั่นแน่ เอาละเอาละ ดูอ่ะอยู่นิ่งเลย ไม่ร้องไม่อิไม่แอะเลย หอย เอาไปเลี้ยงเลยให้คุณนินเอาไปเลี้ยงเลยเนี่ย <laughs> เอาไปเลี้ยงเลยเนี่ย โอ้ยอยู่เฉยเลยอ่ะดูทำปากอุญูอัญะ นี่ก็หกล้อน่าจะลงเสร็จหมดแล้วเหลือเป็นรุ่นสิบล้อ สิบล้อน่าจะมีอยู่ประมาณสามคันสี่คันหรือเปล่านะคะที่มาร่วมในงาน จะขึ้นหรือเปล่า คันนั้นน่ะ ขนาดโกยจนหมดแล้วอ่ะยังเอาไม่ขึ้นหนาว